คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เด็กที่ต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิป
สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับ วันนี้มีสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาในคอนเทนต์เรื่องของ การลินไฮโลนะครับ เรามาตอกย้ำนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ การลินไฮโลเนี่ย ที่ได้เสียกันเยอะๆเลยนะครับ ก็คือเป็นการที่แทง 6 ต่ำ กับ 5-4 นะครับ ทำไมแทงแค่นั้นพอนะครับ 5-4 กับ 6 ต่ำนะครับ การลินแทงเนี่ยสมมุตินะครับ ลูก 5 มีเนี่ยมันก็จะดังเหมือนคล้ายๆกับ ลูกเต๋าตกไม่พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง 554 แล้วก็จะลินให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ เนี่ยครับมันจะกัดจานนะครับ ตกไม่พร้อมกันนะครับ มันจะหนืดๆตกไม่พร้อมกันนะครับท่านผู้ชม มันจะตึกตึกตึกนะครับ เสียงมันก็จะดังแบบ ไม่เรียบคือไม่เรียบก็คือมันจะสะดุดตึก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 นะครับ แต่ถ้า บางเจ้าที่เป็น นี้ผมอธิบายถึงแผล 5-4 ก่อน มันก็จะสะดุดตึกตึกแล้วก็หนืดหนืดนะครับ ไหลช้าๆไหลช้าๆก่อนอื่นนะครับ ไหลช้าๆแล้วตกไม่พร้อมกันนะครับ ไหลช้าๆตกไม่พร้อมกันสมมุติ ลูก5จะตกช้านะครับ อย่างเงี้ยนะครับกัดจานนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับเห็น จะได้ยินเสียงเต๊กๆนะครับ ก็จะเป็น554แล้วอีกแผลหนึ่งนะครับ แผลหนึ่งก็เป็น6ต่ำ ที่ได้เสียกันเยอะๆเลยนะครับ6 2เอี่ยวเนี่ยประมาณนี้นะครับ ลูกเต๋าก็จะไหลเร็วนะครับ6 2เอี่ยว นะครับ ไหลแบบไม่มีเสียงเลยนะครับ ตกแบบ บึดบึดนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายก่อนนะครับ หน้าสัมผัสของลูกเต๋านะครับ เบอร์5กับเบอร์6นะครับ ค่อนข้างที่จะสัมผัสน้อยกับเนื้อ อะไรครับ เนื้อพื้นของ จานนะครับ มันก็เลยทำให้เต๋าไหลเร็วนะครับ ทำไม 5-4 ถึงไหลช้า 5-5 นี่ครับ เพราะ หน้าสัมผัสของเต๋านะครับ ที่เป็นด้าน5กับ3 2กับ3นะครับ ที่สัมผัสกับพื้นผิวของจานนะครับ ถ้าจาน เรียบๆนี่ก็จะได้ยินชัดๆนะครับ สัมผัสเยอะ พื้นผิวมันสัมผัสเยอะมันก็เลยทำให้ตกช้า ตกไม่พร้อมกันนะครับ เบอร์5เนี่ยจะตกได้ช้ากว่าพวกนะครับ ลองฟังดูนะครับ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยนะครับ ตกไม่พร้อมกันนะครับตึกตึกตึกนะครับก็จะทำให้ เกิดการเล่นกั๊ก5-4แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับ ให้กั๊กสม่ำเสมอ อย่างเช่นเราเล่นเนี่ยกั๊ก5-4เราก็ต้องกั๊กตัวละ เต็ง5เต็ง4สมมุตินะครับพูดภาษาบ้านๆคือเต็ง5เต็ง4สมมุติว่าแผลละ200เราก็ต้องเต็งตัว4 200เต็ง5 200ประมาณนี้นะครับแล้วเหมือนกันครับกับการกัก6ต่ำนะครับกับการกัก6ต่ำก็คือ เต็ง6 200เต็งต่ำ200เห็นไหมครับแต่มีนัยยะอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไฮโลแบบลินได้นะครับแล้วไฮโลที่ลินไม่ได้เนี่ยเขาก็นิยมกันเล่นแบบ ห้ามแตะถ้วย สมัยใหม่นะห้ามแตะถ้วย ห้าม แตะฝาเปิดเจ้าเปิดเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นไฮโลชั้นแบบใหม่นะครับที่ได้เสียกัน อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ เน้นเราก็จะเน้นเสียงเหมือนกับคอนเซปต์ของช่องเรานะครับ6รัวยาว3รัวสั้นนะครับเอี่ยวเวียงเวียงนะครับ ท่านแบ่งเป็น2ช่องก็พอแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะอธิบายถึงการลินนะครับ ลูกไฮโลถ้าตกช้า เสาหนืดๆเล่นไปเลยนะครับกัก5-4นะครับ ได้เสียกันเยอะแน่นะครับ แล้วนิยมกันนะครับถ้าแผลนี้นะครับแผลกัก5-4เนี่ยเขาจะเอาต่ำนะครับขึ้นไปกัก5-4ได้เสียกันเยอะครับเป็นพันสองพันสมมติมีต่ำ1,000ก็เอาไปกัก5-4ดีๆไม่ดีออกมา552 554โอ้โหพะโล้เลยนะครับอย่างนี้นะครับเขาจะนิยม ยักต่ำไปกัก5-4นะครับแล้ว ลูก อะไรไปกัก6ต่ำ เขาจะขาย4เบอร์4นะครับไปกัก6ต่ำหรือ เบอร์5ไปกัก6ต่ำอะไรประมาณนี้นะครับ หรือลงทุนเอง ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะ พิจารณาในการเล่นนะครับในการเล่นแต่ละครั้งก็ เป็นรูปแบบของการเล่นนะครับของแต่ละคนนะครับไปพลิกแพลงเอาแล้วแต่สถานการณ์นะครับ บอกว่าถ้า ถ้า การพนันเนี่ยที่ไปเล่นไฮโลกันเนี่ย ถ้าหน้าเสือดีๆนะครับเจ้าลงทุนเยอะๆนะครับมีการได้เสียกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับระหว่าง กัก6ต่ำกัก5 4นะครับ เพราะว่ามีคนลงทุนชัวร์ๆ <laughs> อย่างน้อยคนที่ชอบลินเนี่ยต้องลงทุนอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยก็ต้องตัวละ200ตัวละ100นะครับ อย่างนี้ วันนี้ผมลองมาเขย่าให้ฟังแล้วก็ผมจะลินดูว่ามันออกอะไรนะครับ ผิดไม่เป็นไรครับมีเกิดการผิดพลาดได้นะครับท่านผู้ชม สัก3เปิดเนาะ โอเคเนาะ เอาเป็นสาธิตนะสาธิต ทีนี้เราจะมาฟังพร้อมกันนะครับ อย่างนี้นะครับถ้าเป็นผมเป็นผู้เล่นนะครับผมก็จะลงกั๊ก54ให้ เจ้าไป มีลูกต่ำอาจจะลงทุนต่ำ200เราก็ลงทุนไปอีก200ไปกั๊ก54หรือลงทุนเองนะครับไปกั๊ก54ลองดู3 4 5เห็นไหมครับ ออกพะโล้เลยนะครับถ้าเอายักษ์ต่ำไปด้วยแล้วก็เอาไปกักลงทุนด้วยนะครับ ได้2ต่อนะครับ3 4 5เลยนะครับ แล้วท่านที่ชอบโต๊ดล่ะ จะโต๊ดอะไร แผนนี้ก็คือโต๊ด3 4 5นะครับโต๊ดหน้ากลางนี้นะครับ โอเค ลองดูนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับน่าจะมี6เอี่ยวนะ ตานี้ผมเล่น6ต่ำ นะครับ หรือ6ต่ำเอาตัวโต๊ดมาโต๊ดเอี่ยวต่ำโต๊ด6สูงไว้นะครับหรือโต๊ด6 2เอี่ยวที่เขาเล่นกันนะครับ นิยมเล่นนะครับ6 2เอี่ยว6 3เอี่ยวประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ลองดูอันนี้ผมพูดถึงแผลลินนะครับ6 6เอี่ยวเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับเราลงทุนไปสมมุติลงทุนไป400เราก็ได้คืนมา200ได้กำไรนะครับหมายความว่าได้กำไร บิด6สูงบิดตัวโต๊ดนะครับตัวอื่นเข้า6สูงต่ำเอี่ยวเนี่ยเราก็เป็นต่อแล้วนะครับ เปิดนี้เราเป็นต่อนะครับออกข้างล่างข้างบนเราก็ได้นะครับหรือโต๊ด6 2เอี่ยวเลยนะครับ ก็ได้ต่อหนึ่งนะครับ ลองครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงไหมครับเร็วนะครับแต่มีสะดุดนะครับ น่าจะเป็น6 5เอวประมาณนั้นนะครับผมก็ลงทุนไปกัก6ต่ำเหมือนเดิมนะครับตัวโต๊ะตัวอื่นอาจจะมาโต๊ะ6สูงต่ำเอียวไว้หรือ6 2เอียวโต๊ะยาวๆนะครับลองดูเนาะผิดไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ4 3 3อย่างนี้เราก็ยังได้คืนเนี่ย ตัวนี้นะครับ เรายังได้คืนโอเค ผมมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับ ฟังกันนะครับว่าการเล่นเนี่ย ในแต่ละรูปแบบนะครับในการลินนะครับเป็นการแผลที่ได้เสียกันเยอะ แล้ว การลงทุนก็ต้องลงทุนไปนะครับเพราะลงทุนทุกเปิดนะครับลินไปก็ลองลงทุนไปนะครับตัวชอบกัก54กัก56ต่ำกัก54กัก6ต่ำ เล่นแค่2แผลนะครับไม่ต้องเต็งต่ำไม่ต้อง เต็งต่ำนะฮะเรากัก6ต่ำแล้วเราไม่ต้องไปเต็งต่ำเพิ่มนะครับให้ลงทุนเท่ากัน กัก54แล้วก็ไม่ต้องเต็งต่ำอีกนะครับเราก็กัก54เลยสมมุติเราเป็นผู้เล่น เราชอบในการเล่นนะครับลองไปฝึกดูนะครับท่านผู้ชม ตั้งลูกแล้วก็ลองเรียนดูนะครับท่านผู้ชมไม่เสียหายนะครับแต่ผมพูดเป็นนัยยะว่า เสียง 70% ลินแค่30เอาง่ายๆให้ท่านผู้ชมฝึกแค่นั้นก็พอนะครับ ถ้าท่านผู้ชมในช่องรวยๆด้วยไฮโลของผม ฝึกไปพร้อมกันก็จะเก่งไปพร้อมกันนะครับ แน่นอนครับการเล่นเนี่ยใครชอบก็ต้องฝึกเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับ มีสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนครับสวัสดีครับ